นะครับ
หนึ่งสิ่งฟื้นฟูไตนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ที่
มาร่วมบริจาคกันได้ หนึ่งร้อยรับก็จะป่าเป็น
โบสถ์ วัด เอ่อวัดแขมหนูใช่ไหมคะหรือเรียกว่าโบสถ์สีน้ำเงินแสนสวยใช่ไหมคะวันนี้อาจารย์มาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วก็พา คุณยายนะคะกับหลานๆนะคะมาเพื่อที่จะมาชมความสวยงามนะคะของ โบสถ์สีน้ำเงินนะคะที่นี่นะคะอาจารย์ก็เลยคิดถึงพวกเราอยากจะบอกเกี่ยวกับว่าเอ๊ะ เอ่อถ้าสมมุติว่าเรากำลังดูแลตัวเองนะคะกำลังดูแลตัวเองแล้วก็มีความทุกข์ใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องโรคของเราหรือว่าความเอ่อปัจจุบันที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะหนึ่งสิ่งที่จะช่วยฟื้นฟูไตแล้วก็ ช่วยให้การดูแลไตเป็นไปอย่าง เขาเรียกว่าอย่าง อย่างอย่างตั้งใจอย่างได้ดังความตั้งใจแล้วก็อาจจะทำให้ไตเราดีขึ้นได้ก็คือความสิ่งที่เราจะเรียกว่าเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็ได้เนาะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็ได้เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเมื่อเรามีความเข้าใจนะคะเราก็ ได้ภาวนาเนาะสวดมนต์ภาวนาซึ่งคนไทยเราก็จะชื่อเรื่องราวพวกนี้นะคะการได้สวดมนต์ภาวนากับสิ่งที่เราเคารพศรัทธาเชื่อถือนะคะจะทำให้เราเนี่ยมีเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจมันตรงนี้อาจารย์ว่าก็ช่วยทำให้เราได้สร้างกำลังใจแล้วก็ การดูแลไตของเรานี้ก็อาจจะทำให้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าเอ๊ะเราอาจจะขอพรพระนะคะหรือว่าอาจจะมาเคารพเอ่อเคารพสักการะสิ่งที่เรานับถือนะคะอันนี้ก็จะช่วยฟื้นฟูไตได้นะหลายท่านนะคะก็ ดูแลไตแล้วก็ฟื้นฟูไตได้เนี่ยโดยอาศัยการสวดมนต์ภาวนานะคะอาจารย์ก็จะเห็นเยอะเลยนะคะที่พวกเราบอกว่าเออเดี๋ยวนี้ก็สวดมนต์บ่อยนะคะสวดมนต์เพื่อให้จิตใจสบายขึ้นนะคะเพื่อให้จิตใจสบายขึ้นพอจิตใจสบายแล้วเนี่ยนะคะการดูแลตัวเองก็เป็นแบบง่ายๆนะคะพอมาอย่างนี้อาจารย์ก็จะคิดถึงพวกเรานะคะในในแง่มุมนี้ซึ่งจริงแล้วเนี่ยการดูแลเรื่องอาหารมันก็สำคัญที่สุดแหละแต่ว่าถ้าเรามีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะคะก็จะช่วยให้ทำให้การดูแล ไตของเราเนี่ยมันโฟลว์มันง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เรามีสตินะคะ ในการที่เราจะปรับพฤติกรรมการกินเนาะอย่างมีสติและที่สำคัญนะเราก็ เวลาที่เราภาวนาน่ะเราก็จะเราก็จะพูดถึงสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมเราก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ไตดีขึ้นนะคะขอให้ ร่างกายเข้ม ร่างกายแข็งแรงขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะขอให้ทุกอย่างทุกสิ่งดีขึ้นอันนี้คือการภาวนาเพราะนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องนี้ก็สำคัญสำหรับหลายๆท่านนะคะเรื่องจิตใจเนาะจิตใจนะคะสวัสดีนะคะนะคะ น้องสุภฤกษ์นะคะคุณพี่ศิริการคุณณัฐยานะคะคุณอัลติสนะคะสวัสดีนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ที่โบสถ์สีน้ำเงินเนาะเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็สำคัญนะพวกเราเนาะอันนี้โบสถ์สีน้ำเงินสวยไหมให้ชมความสวยงามด้วยแล้วก็ได้ฟังเขาเรียกว่าแนวคิดเนาะแนวคิดจากอาจารย์อีกมุมนึงอีกแง่มุมนึงซึ่งหลายคนบอกว่าเออใช่เนาะบางทีเราจะทุกข์ไปทำไมเนาะ เรามาหาสิ่งที่เรา ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอ่ะหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะการสวดมนต์อ่ะเนาะการสวดมนต์การภาวนาการภาวนาก็คือการพูดเนาะพูดถึงสิ่งดีๆที่เราต้องการจะดีกว่าไหมนะคะดีกว่ามานั่ง ทดท้อห่อเหี่ยวนะคะแล้วก็ไม่สบายใจนะคะแล้วก็กังวลใจเนาะวิตกกังวลไปร้องไห้เสียใจนะคะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะสู้เรามาสวดมนต์ภาวนาดีกว่าเนาะเนี่ยอย่างคะเจออย่างเงี้ยนะคะเห็นไหม เจอความสวยงามของวัดด้วยนะคะแล้วก็ได้จิตใจเราก็ได้สงบสบายแล้วก็จะมี มันเหมือนเราได้อยู่กับตัวเองแล้วก็มีสติมากขึ้นเนาะสิ่งนี้สำคัญนะอาจารย์ว่าหลายๆครั้งนะคะที่อาจารย์เกิดภาวะวิกฤตนะคะ เกิดภาวะวิกฤตหรือความทุกข์ใจต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามนะคะอาจารย์ก็จะมีการสวดมนต์ภาวนานะคะสวดมนต์ภาวนาเวลาที่เราเจอวัดเจออะไรเงี้ย มันเป็นความมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความความ ความสุขของเราภายในเองอะถ้าเราทำแล้วเราอินกับมันด้วยยิ่งทำให้เราสบายใจมากขึ้นโบสถ์สวยจังนะคะสวยมากคราวนี้เขาเรียกว่าวัดแขมหนูค่ะที่จันทบุรีนะคะหรือว่าโบสถ์สีน้ำเงินนะคะสวยมากค่ะคุณพี่สวยจริงๆอาจารย์มาครั้งที่สองแล้วนะคะนะคะนี่โบสถ์สีน้ำเงินเห็นไหมสวยไหม นะข้างในจะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะคะข้างในเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะให้ดูนะคะนี่นี่นะคะถอยหลังให้ดูด้วยสวยไหมสวยไหมนะคะสิ่งนี้ก็ช่วยได้นะพวกเราเนี่ยเวลาที่เราอยู่แถวๆนี้หรือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลเวลาที่ลูกหลานพาเที่ยวนะคะทุกคน เรามีโอกาสไม่ได้ใกล้ไม่ไกลเนี่ยเราก็มาวัดแบบนี้ก็ได้นะสบายใจนะคะ สบายใจแล้วก็สวยด้วยนะคะอยู่แถวอ่าวอะไรเขาเนี่ยนะคะ อ่าวอะไรสักอย่างหนึ่งแถวแถวจันทบุรีอะค่ะจะพาหลานออกมาแวะเที่ยว ทะเลหน่อยนะคะมาเห็นทะเลหน่อยนะคะอาจารย์รักษาทั้งกายและใจค่ะถูกต้องค่ะจริงๆจริงๆอย่างเงี้ยนะคะคุณสุภลักษณ์ในสิ่งอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์เนาะ การที่อาจารย์จะมาสอนเรื่องอาหารเนี่ยนะคะถ้าทุกคนไปทำได้เลยก็จะดีมากๆแต่ว่ามันต้องควบคู่กับจิตใจที่ที่ เหมือนที่บอกว่ามีแรงบันดาลใจอ่ะหรือว่ามีความสุขภายในมีความมีความมุ่งมั่นตั้งใจหรือมี คือมีความรู้สึกดีๆกับการกับการดูแลตัวเองอ่ะเราจะไม่เครียดนะคะและสำคัญมันจะ คือทุกอย่างมันก็จะง่ายๆสบายๆนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยการดูแลไตมันไม่ได้ยากสิ่งที่อาจารย์สอนเรื่องอาหารมันก็ไม่ได้ยากเลยนี่ว่าพอเรามีสติแล้วมันก็จะมีปัญญาถูกไหมคะพอเรามีสติแล้วก็จะมีปัญญาปัญญาก็คือความคิดอ่านนะว่าเอ๊ะ เออแสดงว่ามันมันถูกต้องมันใช่เรามาใคร่ครวญแล้วว่าเอ๊ะคนอื่นเขาก็ทำได้ทำไมเราทำไม่ได้นี่มันเรื่องเกี่ยวกับจิตใจล้วนๆเลยนะคะคุณสุภลักษณ์ค่ะเรื่องเกี่ยวกับจิตใจล้วนๆเลย คนอื่นเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกแต่ว่าเรื่องความรู้เนี่ยนะคะเรื่องความรู้ที่อาจารย์สอนเนี่ยมันต้องไปไปใช้อยู่แล้วแหละแต่ว่าต้องไปใช้ในพื้นฐานของ ความสบายใจความสุขความวางใจนะคะสั่งหนังสือนะคะคุณทิพารัตน์ใช่ไหมคะยินดีค่ะตอนนี้ก็ถ้าเป็นจากไลฟ์สดบอกว่ามาจากไลฟ์สดนะอาจารย์ให้จาก สองพันเจ็ดร้อย อยู่ที่ สองพัน นะคะหรือว่าถ้าเป็นทั่วๆไปสั่งมาก็จะอยู่ที่ราคาลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะเดี๋ยวอาจารย์เย็นเย็นทุกคนเย็นเย็นนะคะคุณวาสนาสวัสดีค่ะอนุโมทนาสาธุอยากได้อะไรขอเลยนะคะขอขอขอนะคะขอแล้วก็เชื่อว่าจะได้นะคะแล้วเราก็รอรับมันนะคะขอให้สุขภาพร่างกายฉัน แข็งแรงขึ้นทุกวันนะคะขอฉันมีจิตใจที่เบิกบานขอให้ฉันไปไหนมีแต่คนรักคนเมตตามีแต่คนส่งเสริมสนับสนุนมีแต่คนช่วยเหลือพบเจอแต่คนดีๆมีแต่กัลยาณมิตรที่น่ารักแล้วก็ แวดล้อมของฉันก็จะเต็มไปด้วยแต่เขาเรียกว่ามีแต่คนที่เขาเขารักแล้วก็หวังดีต่อฉันคิดแบบนี้ได้จริงๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วทุกคนนะคะมนุษย์ทุกคนเป็นคนดีนะคะเราคิดแบบนี้นะจ๊ะทุกคนนะคะ คุณธัญวรรณนะคะคุณวาสนานะคะคุณประพิมพันธ์รออาหารอาจารย์ค่ะยินดีค่ะนะคะถ้าไปถึงแล้วก็ตั้งใจนะคะทานอาหารของอาจารย์แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราทำจิตใจให้สบายๆแล้วคิดว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้านี่คืออาหารที่ช่วยเรานะคะเราอาจจะหวังให้มันอร่อยแบบเลิศมากนะคะมันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ถามว่ามีประโยชน์ปลอดภัยกับเราได้เนาะนี่เนาะ สิ่งเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเราได้เห็นแบบนี้แล้วเราได้แบบยกมือภาวนานะ ขออย่างที่อาจารย์พูดเนาะคิดยังไงคุณได้อย่างนั้นคุณเชื่อไหมนะคะคิดยังไงคุณได้อย่างนั้นพูดอะไรคุณก็ได้อย่างที่คุณพูดเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณภาวนาคุณก็จะได้อย่างนั้นจริงๆนะคะอาจารย์พูดอย่างนี้มาตลอดเวลาตอนที่ อาจารย์เปิ้ลอยู่ที่โคราชนะคะอาจารย์จะบอกว่าเวลาที่อาจารย์เปิ้ลผ่านคือเมื่อก่อนอาจารย์มีร้านอาหารเสริมเนาะก็ รับราชการด้วยเลิกงานตอนเย็นอาจารย์จะขับรถเข้าร้านอาหารเสริมคือก่อนจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอาจารย์มีร้านอาหารเสริมมาก่อนคนขยันค่ะอาจารย์คนขยันอาจารย์ก็จะบอกว่าเอ่อขอให้พบเจอแต่คนดีๆนะคะในในเวลาอาจารย์เปิ้ลผ่านคุณย่าโมอะค่ะผ่านหลังย่าโมทุกวันทุกวันเป็นสิบสิบปีนะคะก็ขอให้พบเจอแต่คนดีๆอาจารย์ก็เลยเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีนะคะในมุมของอาจารย์อาจารย์ไม่เคยมองใครสีเทาค่ะอาจารย์มองสีขาวไปเลยนะคะเพราะว่ามันง่ายดีนะคะไม่ต้องไปคิดหรอกว่าใครเขาจะคิดอะไรยังไงกับเรายังไงไหมคะไม่ต้องคิดคิดอย่างเดียวว่าทุกคนเป็นคนดีนะคะแล้วเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเห็นไหมคะสวยงามไหมเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งที่สวยงามโลกนี้น่าอยู่จะตายทุกคนนะคะโลกนี้น่าอยู่จะตายนะคะคุณ คุณบรรจงคุณสมหมายสาธุสาธุเนาะขอนะอ่ะลองลองลองพูดไปที่อยากได้อะไรนะคะอยากได้อะไรพูดเลยนะคะอยากได้อะไรพูดเลยเนี่ยหลานสองสาวนะคะเขาไม่เคยมาเห็นไหมคะ อันนี้ก็คนหนึงเป็นลูกน้าของอาจารย์คนหนึงก็เป็นหลานนะคะ หลานของเอ่อน้าของอาจารย์คนหนึงเป็นลูกคนหนึงเป็นหลานนะคะ ก็มีศักดิ์เป็นลูกเอ่อเป็นคนหนึงเป็นหลานอาจารย์คนหนึงก็มีศักดิ์เป็นน้องอาจารย์เนาะเขาก็อยู่ อยู่กับอาจารย์ทำงานให้กับอาจารย์คนหนึงก็เรียนหนังสือด้วยทำงานไปด้วยเห็นไหมคะว่าพอเราดีขึ้นเราก็ได้ไปดูแลคนอื่นเนาะทุกคน นะคะอากาศเย็นสบายนะพวกเราเห็นไหมน้ำแม่น้ำนั่นน่ะนู่นข้างหลังนะคะ ทะเลไหมน่ะเขาเรียกอ่าวหรือทะเลนะเห็นไหมสวยไหมพามาเที่ยวพามาเที่ยวสบายใจ นะคะอยากได้อะไรให้บอกเลยค่ะไม่ได้ขอนะลองพูดออกมาสิอยากได้อะไรอาจารย์เปิ้ลตอนนี้นะ ผ่านไปกี่ปีก็จะขอเหมือนเดิมก็จะอยากได้เหมือนเดิมอาจารย์อาจารย์ต้องการนะคะต้องการเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะอาจารย์ต้องการได้รับความสะดวกสบายในทุกๆที่ที่อาจารย์ยืนอยู่นะคะอาจารย์ต้องการพบเจอแต่คนดีๆกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะอาจารย์ต้องการที่จะใช้ความรู้ของอาจารย์นะคะมากน้อยไม่รู้ ไปสอนไปบอกไปแนะนำคนให้เขาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพในวันที่เขายังมีค่าไตที่เหลืออยู่ไม่ว่ามากน้อยคุณสามารถดีขึ้นได้นะคะอาจารย์ขออย่างนี้ทุกวันอาจารย์บอกอย่างนี้ทุกวันนะคะชีวิตของอาจารย์ก็จะมีคุณค่าสำหรับตัวอาจารย์เองแล้วก็มีคุณค่าสำหรับคนอื่นๆนะคะว้าวมันดีไปหมดเลยดีคือดีนะคะดีคือดีเนาะดีคือดีนะคะนี่โบสถ์สีน้ำเงินนะคะทุกคนคุณอาราไมสวัสดีค่ะนะคะ โบสถ์สีเย็นน่ะเดินพูดไปแล้วก็อากาศก็กำลังพอดีนะคะแดดไม่ร้อนนะคะแดดไม่ร้อนนะคะ อากาศกำลังดีสวยไหมสวยไหมนี่นี่นี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะพอดีอาจารย์เปิ้ลอ่ะเอ่อไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวหรอกค่ะอาจารย์เปิ้ลมา มางาน มางานสีดำนะคะเป็นภรรยาคนสุดท้ายของคุณตาที่เลี้ยงอาจารย์มานะคะคุณตาอาจารย์เนี่ยเสียไปสามสิบกว่าปีแล้วนะคะภรรยาคนสุดท้ายของท่านเพิ่งเสียนะคะในตระกูลแก้ววิเศษคุณตามีภรรยาสิบกว่าคน สิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนมั้ยไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าคนนี้เป็นภรรยาคนสุดท้ายนะคะที่อยู่จันทบุรีพออาจารย์มาอาจารย์ก็เลยได้มาไหว้พระมาพาลูกหลานเที่ยวพาคุณยายยายเที่ยวขอให้สามีมีค่าไตดีขึ้นในทุกๆเดือนดีขึ้นแน่นอนค่ะคุณรุ่งทิวาค่ะค่าไตสามีดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ จะดีขึ้นในทุกๆวันนะคะขอให้สามีสุขภาพแข็งแรงขอให้สามีมีค่าไตที่ดีขึ้นขอให้สามีมีจิตใจที่เบิกบานขอให้ตัวเรามีสุขภาพที่ดีขอให้ตัวเรามีร่างกายที่แข็งแรงขอให้ไตเราดีขึ้นขอให้ทุกอย่างดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ว่าตอนนี้เราจะประสบปัญหาอะไรอยู่เราขอในสิ่งที่เราต้องการเราก็จะได้เราคิดไม่ดีคิดเรื่องกังวลใจเรื่องทุกข์เรื่องแบบไม่อยากฟอกไตนั่นนี่เราก็จะได้รับสิ่งที่เราคิด เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดถึงเขาค่ะคิดถึงแต่สิ่งที่ต้องการเท่านั้นโอเคไหมทุกคนนะคะคิดถึงแต่สิ่งที่ต้องการเท่านั้นนะจ๊ะนะอันนี้คือจังหวัดจันทบุรีนะคะจังหวัดจันทบุรีนะคะอยู่ที่โบสถ์สีน้ำเงินสวยไหมนี่ให้ดูนะคะ สวยไหม สวยไหมนี่นะคะนี่อาจารย์ทำบุญไปแล้วแล้วค่ะเมื่อเช้านี้ก็ทำบุญไปแล้วนะคะ นะ ทุกสิ่งที่คุณคิดจะกลายเป็นจริงนะคะเพราะนั้นสิ่งนี้แหละช่วยฟื้นฟูไตได้อย่างดีเลยปฏิบัติตามอาจารย์พบแพทย์ผลเลือดค่าไตดีขึ้นค่ะ หมอบอกว่าดีขึ้นทุกอย่างถูกต้องค่ะ คุณสุภรัตน์หมอบอกว่าดีขึ้นทุกอย่างตัวเราก็บอกว่าดีขึ้นทุกอย่างแล้วจะดียิ่งขึ้นกว่านี้อีกแล้วจะดียิ่งขึ้นกว่านี้อีกค่ะทุกคนถูกไหมเนี่ยเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะนะคะเพจอาจารย์ก็จะเป็นเพจลักษณะแบบนี้ละค่ะคือหนึ่งอย่างน้อยเรื่องให้ความรู้นะคะง่ายๆฉบับประชาชนสองให้กำลังใจที่จับต้องได้แล้วก็ไม่ต้องหาจากที่ไหนเลยค่ะความสุขอยู่ข้างในนี่นะคะอยู่ข้างในอยู่ข้างในนะคะอยู่ข้างในนะคะสถานการณ์ตรงหน้ามันจะทุกข์แค่ไหนไม่เป็นไรค่ะมีความสุขภายในก่อนนะคะขอบคุณสุขภาพที่เหลืออยู่ขอบคุณลมหายใจขอบคุณบ้านที่มีขอบคุณรถที่ขับขอบคุณข้าวที่กินขอบคุณไข่ขาวขอบคุณ ทุกสิ่งที่อยู่รอบกายนะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะขอให้อาจารย์พบเจอแต่ความสุขความเจริญทุกเรื่องไปจากที่อาจารย์แบ่งปันความสุขความรู้ให้กับทุกคนนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณรุ่งทิวาสาธุนะคะอาจารย์พูดเสมอถ้าใครที่ตามอาจารย์อยู่อาจารย์จะพูดเสมอนะคะว่า อาจารย์ขอแบบนี้แหละขอเหมือนที่คุณพี่ให้อาจารย์นี่แหละขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้มีแต่คนรักคนเมตตานะคะแล้วก็เวลาที่อาจารย์จะต้องจากโลกนี้ไปอาจารย์บริจาคทุกอย่างนะคะร่างกายตาเตออะไรให้หมดให้ไปแบบเป็นสาธารณกุศลหมดเลยนะคะ วันหนึ่งถ้าอาจารย์จะต้องจากโลกนี้ไปก็จะหลับไปแบบใบไม้ร่วง นะคะอันนี้พูดจริงๆเลยออกมาจากหัวใจเลยนะคะอาจารย์สามารถดูแลคนได้ทุกคนแต่ว่าในวันหนึ่งที่อาจารย์จะต้องจากโลกนี้ไปอาจารย์ไม่ต้องให้ใครมาดูแลอาจารย์เลยนะคะให้รถมารับอาจารย์ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ได้เลยนะคะเนาะโอเคคิดอย่างนี้มันสบายใจเนาะเราไม่ติดค้างอะไรกับใครใดๆทั้งนั้นจากโลกคือร่างเราก็อาศัยร่างนี้มาเกิดในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราได้ทำดีที่สุดแล้วทุกคนก็เหมือนกันนะคะรักตัวเองให้มากๆอายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะอายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบห้ามพูดแก่แล้วไม่เป็นไรหรอกจะเป็นยังไงก็ช่างห้ามพูดนะคะอ๋อตอนนี้ก็ลูกโตกันหมดแล้วก็ไม่ได้มีห่วงไม่ได้มีภาระอะไรจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะนะคะไม่ใกล้ฝั่งแล้วไม่ต้องพูดค่ะวินาทีที่คุณอยู่มีคุณค่าเสมอสำหรับตัวของคุณเองแล้วก็ญาติพี่น้องของคุณเพราะฉะนั้น คุณมีค่าสำหรับตัวคุณเองแล้วก็คนอื่นๆอย่าไปคิดว่าเราไม่ได้มีค่าสำหรับใคร อย่างน้อยมีสำหรับตัวคุณเองนั่นแหละนะคะอยู่บ้านคุณส่องกระจกสิคุณเจอใครคุณก็เจอตัวคุณเองถูกไหมนะอาจารย์น่ารักที่สุดคุณอ้าแอนโทนีขอบคุณมากนะลูกนะคะขอให้น้องแอนโทนีนะคะเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอให้ทำอะไรประสบแต่ความสำเร็จนะคะมีแต่คนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนพบเจอแต่คนดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็งานดีๆเงินดีๆรายได้ดีๆนะคะเป็นคนที่น่ารักของทุกๆคนเห็นไหมคำพูดเหล่านี้นะเอาใส่ไว้ในพจนานุกรมค่ะที่รักอาจารย์มีเยอะมากคำพูดเหล่านี้เพราะฉะนั้นคำพูดไม่ดีอาจารย์จะไม่ให้ออกจากปากอาจารย์เลยนะคะอาจารย์เพราะเชื่อว่าคำพูดฉันมันจะกลายเป็นจริงไง ฉั <laughs> นก็ต้องพูดแต่สิ่งที่มันดีๆถูกไหมนะคะโอเคนะคะนี่นะคะ สิ่งนี้มันฟื้นฟูไตได้นะนี่สำหรับคนไข้โรคไตเนี่ยสิ่งที่ฟื้นฟูไตเนี่ยนะเขาเรียกว่า เอ่อการภาวนาเนาะภาวนาคิดถึงสิ่งคิดถึงแต่สิ่งที่เราชอบแล้วก็อาจจะหาคือถ้าตอนนี้เรายังเคว้งอยู่เนาะเรายังเคว้งยังยังไปไม่เป็นอยู่นะคะอาจารย์ว่าเราหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจโอ้โหตรงนี้เย็นเย็นเย็น เย็นมากเลยนะคะทุกคนคะเย็นมากเลยนะคะอาจารย์เคยเจอปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้นะคะแอนโทนีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้คือมันตันไปหมดเลยนะคะปัญหาของอาจารย์เนี่ยมันมืดไปหมดเลยตอนนั้นอาจารย์คิดว่าอาจารย์ไม่มีใครสักคนเลยนะคะในโลกนี้ฉันไม่เห็นมีใครสักคนเลยวะทำไมฉันทุกข์อยู่ขนาดนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่ฉันเคยประสบความสำเร็จมากมายฉันเคยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จฉันเคยทำงานขยันแล้วมีเงินมากมายเนาะแล้วก็แบบ คือแบบฉันเคยได้รับ ได้รับทุกสิ่งคือมันได้ทุกอย่างเอ๊ะแต่ทำวันหนึ่งทำไมฉันมาประสบเรื่องราวเหล่านี้นะคะถูกโกงนะคะถูกโกงถูกหลอกนะคะแล้วก็เอ่อทำธุรกิจก็เอ่อเศรษฐกิจสภาวะโน่นนี่นะคะลูกน้องโกงอะไรก็ไม่รู้จนอาจารย์ไม่เหลืออะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ยึดเหนี่ยวได้ก็คือจิตใจของอาจารย์อาจารย์ดึงขึ้นมาค่ะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่า ตอนนั้นอาจารย์อยู่ประมาณเป็นทุกข์อยู่นะประมาณเป็นปีเลยนะคะทุกคนแบบมันไปทางออกไม่ได้ร้องไห้ทุกวันนะคะแต่ว่าเวลาทำงานก็ทำเต็มที่นะไม่เคยให้ใครเห็นน้ำตาหรอกแต่ว่าเวลาเราเราคิดอยู่ในใจไงแต่สุดท้ายนะคะอาจารย์เปิ้ลมารู้เลยว่าอ๋อจริงๆแล้ว ตรงนี้ต่างหากที่ฉันต้องคอยไป support เขานะคะก็คือไปดูแลเขาไปดูแลฉันไม่ได้มีตัวคนเดียวฉันมีตัวฉันเองอีกคนนึงนะคะ นะคะอาจารย์ก็ ฝึกตัวเองอย่างนั้นมานะคะแล้วก็พูดถึงแต่สิ่งที่อาจารย์ต้องการสิ่งที่ดีๆแล้วก็ทำงานแบบไม่ให้ตัวเองว่างนะคะทำโน่นทำนี่ทำนั่นออกมาสอนทุกวันจนมาเจอพวกเราแล้วอาจารย์ก็เจอมองว่าเอ๊ะพวกเราเนี่ยทุกข์หนักกว่าอาจารย์อีกพวกเรายังเก่งพวกเรายังทำได้พวกเรายังไปต่อได้เลยอาจารย์ก็เลยดึงตัวเองขึ้นมานะคะแล้วก็หาความรู้ที่เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเราต้องการนะคะก็เลยกลายเป็นอาจารย์มองตัวเองว่าอาจารย์มีคุณค่านะคะพออาจารย์มีคุณค่าสำหรับคนอื่นมันเขาเรียกว่าพลังภายในมันก็เกิดขึ้นมานะอาจารย์ก็หมั่นทุกวันเมื่อก่อนทำเพื่อคลายเครียดนะคะแต่ตอนนี้อาจารย์เปิ้ลมีความสุขมากนะคะแล้วก็ อาจารย์ให้อภัยทุกคนเลยไม่เคยโกรธใครอาจารย์ก็ไม่ได้ไปเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเดยดีเลิศ perfect แต่ว่าอาจารย์ไม่เคยมาโกรธใครหรือว่าทำ ไปไปคิดว่าจะเอาคืนหรือว่าจะทำแบบว่าแกทำฉันแกจะต้องอะไรไม่ไม่มันผ่านไปแล้วนะคะมันผ่านไปแล้วเนาะโอเคนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ เป็นตัวอาจารย์เพราะนั้นพวกเราก็ถ้าอาจารย์ทำได้พวกเราก็ทำได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนั่งนั่งสวยๆก่อนนะคะนะคะเห็นเด็กเขากำลังถ่ายรูปกันก็เลยแบบโอ้โหนะคะทำไมรู้สึกว่าตัวเองสวยขนาดนี้นะคะท่ามกลางโบสถ์สีน้ำเงินแสนสวยนะคะทุกคนโอเคไหมนะคะใครได้เจออาจารย์โชคดีทุกคนขอบคุณอาจารย์ก็โชคดีนะคะมาเจอพวกเรานะอาจารย์ก็โชคดีมากเลยนะคะพวกเราน่ารักนะคะในเพจของอาจารย์เนี่ยพวกเราน่ารักมากๆแล้วก็รักอาจารย์ด้วยที่สำคัญความรู้ของอาจารย์เนี่ยนะคะอาจารย์มองว่ามันมันมันน้อยนิด เทียบกับสิ่งที่พวกเรามอบให้อาจารย์คือความรักแล้วก็ความมั่นใจของอาจารย์เปิ้ลอาจารย์ก็เลยต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะคะหาความรู้มาแล้วก็หาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาช่วยพวกเรานะคะสิ่งที่อาจารย์มีอยู่ก็ไปเพิ่มเติมในตัวอาจารย์เองอาจารย์ก็เก่งขึ้นพออาจารย์เก่งขึ้นอาจารย์ก็ช่วยพวกคนมากขึ้นโอเคไหมจ๊ะนะคะอาจารย์เปรียบเหมือนนางฟ้ามาโปรดคนที่ทุกข์จากโรคไตค่ะพวกเราก็เหมือนนางฟ้ามาโปรดอาจารย์เหมือนกันจ้ะทำให้ชีวิตอาจารย์มีคุณค่านะ โอเคนะคุณธรรมดีใจที่เจออาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี จันทบุรียินดีต้อนรับค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะลูกเนี่ยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูดูสินะคะโบสถ์สีน้ำเงินบ้านหนูนี่สวยจริงๆเลยนะคะหนูโบสถ์สีน้ำเงินบ้านหนูนี่สวยจริงๆนะคะโอเคไหมนะอย่าลืมนะคะว่าเอ่อ เอ่อสิ่งที่อยู่ภายในใจเราสามารถที่จะฟื้นฟูไตได้นะคะนอกจากอาหารนะคะแต่ว่าเราก็จะใช้แค่สิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจโดยที่ปราศจากความรู้หรือว่าการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยอาจารย์ว่ามันจะน้อยไปนะคะก็ต้องเอาเรื่องจิตใจเข้ามาช่วยด้วยนะคะประกอบกันและอีกอันนึงก็อย่าลืมก็คือเรื่องการรักษาของแพทย์นะคะการรักษาของคุณหมอนะคะเอามาประกอบกัน สามสี่ อย่างนี้นะคะคุณก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะดีขึ้นดีขึ้นไปใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไปนะอาจารย์เข้มแข็งจิตใจดีงามมากขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอบคุณมากนะคะ เรื่องเข้มแข็งที่สุดเลยนะสุดๆจริงๆนะคะไม่เคยให้ใครต้องมาลำบากไม่เคยทำให้ใครลำบากเนี่ยคนเนี้ยไม่เคยทำให้ใครต้องมาลำบากกับตัวเรานะคะถ้าเรารู้จะรีบไปเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อจะรู้สึกแบบ สำนึกบุญคุณมากเลยถ้าใครช่วยเราอะเราจะสำนึกรู้คุณเขามากเลยนะคะไม่ว่าใครคนนั้นมาช่วยเราก็ตามเหมือนพวกเราเนี่ยนะคะอุดหนุนผลิตภัณฑ์อาจารย์นะคะก็ได้ช่วยลูกช่วยหลานอาจารย์เห็นไหมเนี่ยนะคะนี่ก็เพียงสองคนจริงๆมีเป็นแบบ สิบกว่าคนนะคะสิบกว่าคนที่ทำงานอยู่กับอาจารย์เปิ้ลนะคะเฉพาะญาติอาจารย์นะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะนะคะพวกเราก็มีเป็นผู้ที่มีพระคุณกับอาจารย์เหมือนกันนะคะก็อย่างที่บอกนะคุณยายยายหรือแม่อาจารย์หรือว่าสามีอาจารย์เขาบอกว่าจริงๆอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะตอนนี้นะคะคือแค่สอนอย่างเดียวก็ได้แล้วไม่ต้องไปนั่งทำอะไรเลยนะคะก็ชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอะไรแล้วคือเราฟื้นใจเราขึ้นมาแล้วไงเงินทองเนี่ยมันไม่ได้มากมายหรอกแต่หมายว่าอาจารย์ว่าอาจารย์อยู่ในเนี้ยมันพอดีมีความสุขแล้วแต่สิ่งที่อาจารย์เปิ้ลต้องทำก็คือช่วยให้เขาเหล่านี้นะคะได้มีรายได้ไปเรียนหนังสือไปดูแลตัวเองนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยได้มีงานทำในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลจะไปต่อแล้วก็สัญญานะคะว่าการดูแลไตนะคะมันต้องมีเรื่องใจเป็นสำคัญเรื่องการอาหารเป็นสำคัญแล้วก็การรักษาของคุณหมอนะคะสามสามอย่างนี้ต้องประกอบกันนะคะคือคุณหมอแล้วก็อาจารย์เปิ้ลคือหมออาหารเนาะแล้วก็เรื่องใจก็คือตัวพวกเราเองนะคะโอเคเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสิ่งต่างๆอาจารย์เปิ้ลวันนี้ใครที่ฟังอาจารย์จนจบเลยนะก็ขอให้คุณไปขอบคุณตัวเองนะคุณโชคดีแล้วที่คุณได้มาเจอเอ่อมามาเจอสิ่งที่อาจารย์สอนในวันนี้นะคะเอากลับไปใช้นะจ๊ะเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะหนูหนูล่มมามาวัดไหมลูก นั่นก็ต้องรีบลงนะคะถ้าล่มไม่ได้เอามานะคะเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะแล้วก็ใช้บ้านเป็นโรงพยาบาลนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะอาหารของคุณก็เป็นยานะ ไปแล้วนะคะฝนมันเริ่มปล่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเป็นหวัด เดี๋ยวเป็นหวัด ร่มอยู่ในรถเหรอลูก โอ้ทางนั้นอาจารย์ต้องไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะลาก่อนนะคะเนี่ยนะคะโบสถ์สีน้ำเงินแสนสวยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ